เออเออเออ
สวัสดีค่ะแล้วแต่เรา
โอ้ย ไปไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างนี้เหรอวันนี้ไปไหนกัน
ฮะ ไปเล่นเล่น
ไปเดินออกกำลังกายกำลังกาย
กำลังกาย
ไปเดินออกกำลังกายนะวันนี้จะไปทางเขตสองนะคะไม่ได้ไปทางเขตโอ๊ย
อืมไปทางเขตสี่ไม่ใช่เขตสอง
ไปทางเขตสี่นะคะไม่ได้ไปทางทางเขตสองเมื่อก่อนนี่คือตอนไปก็คือไปทาง
เขตสอง
เขตสองวันนี้จะไปทางที่น้องสวนไปส่งของให้กับพี่พี่เขยนะคะอ่าวันนี้เราจะเดินไปนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงเย็นเนาะห้าโมงครึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ทำขี้นำกะ
เสื้อ
ซื้อแล้วกำที่คอแห้งอ่ะ
อ่ะ ตอนนี้ร้าน เซเว่นแล้วก็ เข้มงวดแล้วนะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้อะไรนะลูกค้าเข้าไปข้างในนะคะ
บอกหน่อย
ตอนนี้เรากำลังซื้อน้ำนะคะเพื่อที่ว่าถ้าเดินแล้วอะไรเงี้ยจะเหนื่อยไงเดี๋ยวจะหิวน้ำก็เลยจะซื้อน้ำไปนะคะหยิบน้ำไปคนละขวดนะคะวันนี้จะไปเดินออกกำลังกายนะเพราะทุกคนอาจจะเห็นใช่ไหมว่าถนนทางทางที่จะไปส่งของอะที่ด่านอะวันนี้เราจะเดินไปถึงที่ด่านเลยนะคะเราไปดูว่าเขาดำนากันเสร็จหรือยังนะคะอ่าเพราะตอนนั้นไปยังดำนาไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ว่าดำนากันเสร็จหรือยังแล้วเขาเขายังแบบว่าที่ด่านอะยังมีคนส่งของกันอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ โอเค นี่นะคะน้ำ มากันสามคนนะคะพี่พงทิพย์น้องสันคำน้องสีนวล อ่ะ
โหอันใหม่อะวะ
ยังไหม พี่เก โฆษณาโอเคไปค่ะ อ่าหลังจากหลังจากไม่เห็นไม่เห็นตะวันสามวันเพิ่งมาเห็นตะวันสองวันนี้นะคะอ่ะถนนที่บ้านก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะคะสามารถเอามอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านได้ได้แล้วนะคะ
ใช่
นี่อันนี้ก็เป็น บ้านที่เขาซ่อมมอไซค์ไงที่เขาสนที่วันก่อนที่ไปทำคลิปของคุณป้าน่ะนี่นะลูกสาวเขาอยู่บ้าน
ยางก็เยอะ
เราเราเดินผิดทางไง
แต่กินตั้งไทย
เออถ้าไทยอ่ะเขาจะเดินเขาจะเดินทางซ้าย พม่าจะเดินทางขวานะคะไปทางขวากับทางซ้ายแต่ว่าไทยอ่ะจะไปทางซ้ายกับทางขวาอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตบ้างนะคะอันนี้จะเป็นร้านข้าวพื้น นี่นะคะ ช่วงที่จะไปไหนไม่รู้นะคะแต่งตัวนี่แบบ จริง นี่
ยังจะสวยเลย
วัดป่ากลางแต่งตัวสวยที่สุดนอกจากคำว่าเหมือนหน่อยเหมือนหน่อยเหมือนจะไปเชียร์บอลอะไรอย่างเงี้ยเชียร์บอลนะคะ วัดป่ากลางเมืองยางนะคะ คือหนึ่งในแปดป่าเมืองยางเมืองยางจะมีแปดป่านะคะ
เออ
หืม สนามบอล
ว่า เออมันก็ตรงนี้
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนรัฐบาล นี่จ้ะ เผื่อพี่เผื่อมีพี่ เอฟ ซี คนใหม่ที่เพิ่งมาติดตามแล้วยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เนาะ ถ้าใครที่ เจอคลิปบ่อยก็เห็นบ่อยก็จะได้แบบจำไม่ลืมเลยอะไรเงี้ย เราจะพากลับมาเรียนไหม
ได้เหรอ
<laughs> ยิ่งตอนนี้นี่คือโควิดระบาดระบาดอะไรเงี้ย
ใช่
เด็กๆก็ครอบอ่าผู้ปกครองก็ส่วนมากก็จะไม่ไม่ส่งมาโอ้ มีการแบบว่า
ถ้าจะเรียนภาษาพม่านี่ไปเรียนภาษาจีนดีกว่า
ใช่ใช่ ช่วงที่กับเฮียน่ะเหรอภาษาไปเรียนภาษาจีนวันแรกได้อะไรบ้าง โปโพโม อะไรวะ
ฟอฟอมอฟอ
โปโพโมโป <laughs> ใครๆตอนนี้คือพี่พวกเกี่ยวกับกา
เมื่อในเขาเมื่อวะเมื่อ วัน
อืม
วันจันทร์มาจันทร์ค่ำไก่เมื่อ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 ไหนจันทร์ค่ำเมื่อที่เป็นปีกอยู่อ่ะ
จนค่ำไหน จนค่ำไหน
ฮะ วันที่เป็นปีกอยู่อ่ะ วันติดวันปีก
จนค่ำไหน
นี่นี่นี่
แต่จันค่ำ
กดกาให้
นี่ อันนี้จะเป็นร้านปิ้งย่างนะคะ ไม่เคยมากินเลย เป็นร้านของคนจีนนะคะ นอกจากเคยมาแล้ว ผ่านไหมรสชาติ
ก็ผ่าน
ได้อยู่
ได้
ได้ก็คือไม่เคยมาเลยนะคะ
มันจะแบบว่า ถ้าเฟรนช์ฟรายหรือมาล่าอะไรอย่างนี้มันก็จะได้เยอะกว่านิดนึง
เออ
แล้วก็มันจะแพงกว่านิดนึงมั้ง
อ๋อ แพง บ้านบ้านดิน
เรามาเรียน
บ้านดินนะคะ บ้านที่เอาดินทำอะไร เมื่อก่อนเป็นบ้านของเพื่อน ตอนนี้เขาย้ายไปแล้ว
ตอนนี้ไม่ใช่
คือเขาเป็นทำงานราชการ ก็คือเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอะ
เสา
สัญญาณสัญญาณโทรศัพท์
เสา
อ่านะคะ
เอามันนีมวยเตะ
วันนี้เหนื่อยจริง อันนี้ยังมาไม่ครึ่งทางนะ
ใช่
เรายังไม่ได้ออกไปถนนทางดีๆนะเนี่ย เราก็เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้เหนื่อยแล้วออกไปทางแบบว่าถนนดีๆก็หายเหนื่อยแล้วเพราะวิวสวย
ใช่ ถนนดีมันก็จะหายเหนื่อยเพราะวิวสวยแล้วคนดำนาอะไรเงี้ย จะเห็นทุ่งนาถนนดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ แทนแทนแทนตอนนี้เราก็ใกล้ใกล้แล้วนะนี่ถึงถนนดีๆแล้ว มีบางคอมเมนต์นะคะ ที่เขาเคยถามมาแต่ไหนแต่ไรละถามว่าเมืองยางมีต้น ต้นยางพาราหรอนะคะนี่ก็จะเป็นมีแค่นี้เองนะคะ ต้นยางพาราเมืองยางนะคะ ถ้าดูจากบนบ้านน้องสนจะเห็นดีมากนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นถนน ที่ ทางเคสซีเขามาทำเนาะ ก็จะเห็นความแตกต่างนิดนึงนะคะ
พม่ากับจีน
<laughs> ก็ นี่นะคะ ก็ลองคิดดูสิเพราะว่าพม่ามันคือทั้งประเทศอะมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ค่อย นี่จะเห็นแบบว่าภูเขา
สวยอยู่นะ
สวยมาก แต่ส่วนมากก็จะเป็น แต่อะไรนะ เขา เขาภูเขาหัวล้าน ตองกระต้งอะตองกระต้ง
มีต้นไม้อะ
เพราะว่าไม่มีต้นไม้
ก็
เขาแบบว่าทำไร่ข้าวโพดหมดไง อ๋อนี่
อืม
นาไอที่ดำเออส่วนมากก็จะดำกันเสร็จแล้ว ก็ยังมีที่ยังไม่ได้ดำกันนะคะ โอ้ ทุกคนเห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นสีขาวๆอยู่ตรงนู้นอ่ะ เขาน่าจะไปปลูกอะไรสักอย่างนึงแหละ
อ๋อยอะ
มันใจอ้อยมันจะเป็นแตงอ่ะ
แดงเนาะ
น่าจะเป็นแตงเพราะว่าน่าจะเป็นคนจีนเขามาเช่าที่ แล้วก็มาปลูก
อ๋อ มีที่นี่เนาะที่แบบว่าหลายๆนะที่ไหนก็คนตั้งใหม่ๆ
เมื่อเออที่ไหนที่ไหนที่ไหนเมื่อก่อน มาปองอันเก่าตั้งอ่อนไทยนะ
อืม
เออ อันเนี้ย
ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาปองเออมาปองไปเฮ็ดเอาอย่างมาเป็นสีกำกันนะ
อ๋อเนาะสงสัยลง มีขนาดนี้นะ
เออวันนี้มีกัดตั้งวันไผ่อะ
เออ
นี่นะคะที่มันจะเป็นสีขาวๆสีขาวอ่ะ เหมือนมันเป็น เหมือนผ้าอะไรอย่างนี้แหละ นะคะ รถเขามาส่งของ เดี๋ยวเราไปไปไปดูเดี๋ยวเราก็จะได้จะได้รู้กันว่าเขามาส่งของกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้ารถที่ผ่านมาแบบนี้ก็คือเขาจะไปส่งของที่ด่านนะคะ ที่ด่านนั่นแหละ โอ้ สวยงามมากอ่ะ นี่
อ่ะ อ๋อสเก็ตมากเลย
นานๆเดินมาที
สเปงมาก
คือ เออเนาะคนห้องสาสเก็ตห้องจ้ะ
เว้ย
ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรอ่ะ
สเก็ต
สเก็ตเหรอ สเก็ตอะสเก็ตก็เป็นถ้ามันเขียนๆนะ
เออ เออ
สเก็ตก็คือสเก็ตไม่ใช่เหรอ
คนว่า เออฟังกันนะ
เออแบบว่าถนนมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนเดินคนวิ่งอะไรไม่ไม่มีรถวิ่งอ่ะ เราสามารถแบบว่าเออเนี่ยถนนนี้ฉันครอบครองอะไรเงี้ย
ถามว่าลุงตีเมื่อไหร่
อืม
ถามว่า
ตกเออ
มีเบรกก่อนยาวไว้นะ
ล้ม เจ็บนะคะ
เมื่อใหม่ๆนี่ปัดปัดปัดกันนะ
เหรอ
คนทางเนี่ยเมื่อเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยอัน
เออ
มันนะเขาไกลไม้ยางนี่อันแล้วปัดปัดปัดกัน
เหรอ
อืม ได้ไปเดี๋ยวมันก็แหละ
ถนนคือถือว่าโอ้ถนนดีมากเลยนะคะถนน อันนี้ ถ้าในเมืองยัง ถนนดีแบบนี้นี่คงอุบัติเหตุน่าจะเยอะมาก ถนนไม่ดีก็ดีอย่างหนึ่งเนาะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุว่า
อืมเจอ
ถ้าคนตั้งถ้าถนนดีก็คือแบบว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากอะถ้าเมืองหลวงถนนกว้าง
คนขับรถแบบว่าเร็ว
ใช่ เมืองหลวงถถนนกว้างถนนดีอะไรเงี้ยเขาจะแบบซิ่งกันอะไรเงี้ยเออก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ ถนนไม่ดีก็คือมันเขาจะขับแบบช้าๆอะไรเงี้ยเออก็จะไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ จริงเนาะเมืองยางไม่ไม่มีอุบัติเหตุที่แบบว่าใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่มีจริงๆ นอกจากแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบล้มเองอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่มีแบบว่าชนกันหรืออะไรกันเลยนะคะ เพราะถนนมันไม่ดีไง <laughs> นี่นะคะเราก็ เห็นหมู่บ้านปาซ่านแล้วนะหมู่บ้านปาซ่าน ที่เคยบอกว่าหมู่บ้านน้องคำทิพย์อะไรค่ะ เขาก็ได้มาซื้อบ้านอยู่ที่ในเวียงเนาะ เกือบปีแล้วนะคะ นี่นะคะว้าววิวสวยมาก ถ้าแบบว่าเฮ้ยเขามาเฮ็ดแบบว่าเปิดร้านนะเปิดร้านแบบว่าหันหน้าไปทางนู้นอะจะโอเคมากเลยนะคะ
ใครไปอีกมาซื้อ
ก็ <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่ถ้าบ้านเมืองปกติอะตอนนี้นี่คือไปเปิดก็จะมีมีแต่ผี
กินกันตั้งหน้าตั้งหลังกันตั้ง
<laughs> ใช่ นี่นะคะ โอ้นะวิวสวยมากเลย นี่ก็จะมีคนเขามาเดินออกกำลังกายกันหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจนะ โอ้แบบว่า ถนนแบบเนี้ยเสียวมากแบบว่าถ้าบ้านเมืองดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะตอนนี้เหมือนอ้อ ถนนนี้ถูกสร้างมาเพื่อฉันอะไรเงี้ย
แต่ก็
วิวดีมาก
หาก
พระอาทิตย์
ก้านลงมันขี่ร้ายกว่าอัน แล้วก็ตักดี
นี่นะคะ ทุกคน
อันเมืองล่าแถกับหู
ตอนนี้ เราก็ใกล้ที่จะถึงด่านแล้วนะที่เราไปส่งของกันเนาะนี่เหลืออีกแค่นิดเดียวนะคะ
ก็ไปเหลียวไปที่เวียงฉีเข็มแล้วก็ไปเหลือเวียงเขาโย
ใช่ใช่อ๋อมีข่าวดีจะบอกไม่ใช่ข่าวดีจะเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อมีข่าวอะไรมีอะไรสักอย่างจะบอกค่ะก็คือตอนนี้กลุ่มน้องสีนวลเขาเนาะสาวๆอะไรเงี้ยก็ได้ไป ให้ ให้ชื่ออะไรเงี้ยเพื่อที่จะฉีดวัคซีนนะคะอ่าเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเก็บรายชื่ออยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนวัคซีนยังไม่มาถึงนะคะอีกหน่อยก็จะได้ฉีดแล้วชิดชิด
ลงสับเปียน หายทางไหนนะ
แล้วเราก็จะได้ใบใบที่แบบเออฉีดวัคซีนแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้ถ้าอยากจะไปเมืองลาหรือไปเมืองแผนเนี่ยเราไปได้แต่ว่าเราต้องไปกักตัวก่อนนะคะกักตัวเจ็ดวันหรือสิบสี่วันอะไรอย่างนี้แหละนะคะ คือถ้าเป็นในพม่ากักตัวเขาให้กักตัวฟรีเนาะ
โน่เหมือนอันกันเยอะ จุกแล้วอะ
กักตัวเขาให้เขากักตัวฟรีแต่ว่าถ้าเป็นทางเนี้ยเราต้องเสียค่ากักตัววันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะ
โย งำงำเลยเนาะ
เฮ้ยที่นี่คนตั้งหน้าเงงๆไว้เนาะ
ก็มันตึ้งเยงอ่ะนะ
อ๋อเหรอ
ตกใจ อันก้นหานี่
<laughs> รู้สึกว่าถนนทางนู้นมันสูงกว่าทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก้นหานี่เปียกแก้ก้นหานี่เนี่ย
นี่ ดำนากันแล้วนะคะนี่ดำนากันเสร็จแล้วทางนี้ เขาให้ส่งของถึงห้าโมงเย็นเองนะครั้งครั้งที่แล้วที่กลับจากเชียงตุงอ่ะวันนั้นอ่ะวันที่กลับจากเชียงตุงมาได้มาส่งของที่นี่นะคะเนี่ยเกินห้าโมงเย็นเขาห้ามส่งของกันแล้วนะคะเขาจะปิด นี่ที่จะมีรถมาจอดเห็นรถนี่ก็คือเขาเป็นรถรถที่มาส่งของกันนะไม่เข้าใจอ่ะคือเขามาส่งของกันแต่ว่ารถอ่ะรถทางนู้นอ่ะสามารถเข้ามาถึงที่นี่ได้เออแต่ว่าเราอ่ะไปส่งของกันที่นู่นแต่ว่ายังไงอ่ะคนคนเราสัมผัสกันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาขับรถมาทางนี้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเนาะ
เขาหยอง
<laughs> กลัวติดโควิดนะคะอ่ะป้องกันโควิดแต่ว่าฝั่งนู้นอ่ะก็สามารถเอารถฝั่งนู้นเข้ามาถึงฝั่งนี้ได้ เออ
เขาหยองจ้ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ
หาว่าที่แข็ง
แต่โอเดินมาไกลมากไม่รู้ว่ากี่กิโลนะคะเนี่ย
ไม่ถึงลุกตัวหน่อย
<laughs> มันก็จะลุกตัวลงคือนี่ขนาดนี้นี่นะคะก็จะมีการส่งของนะก่อนที่ของจะไปถึงทางนู้นเขาก็จะมีการ
อันนั้นคนลุกตัวลง
อ่าฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนค่ะเพื่อที่จะเอาข้ามไปทางนู้นนี่ก็จะเป็นผลมงผลไม้นะคะอย่างที่เห็นกันนะคะ เพื่อที่จะส่งข้ามไปทางนู้นนะคะ
ยังกระตุกหนายวะเนี่ยอีกถามวะเนี่ย
นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีการเขามาส่งของกันเยอะมากเลยนะคะ ส่งผลไม้นะ ทุเรียนก็มี ทุเรียนนี่คือเหรอ ภาษาจีนอะ
<laughs>
เดียวเลี้ยง
เออเสือ
เดียวเลี้ยง
เหลียวแหลงเดี๋ยวก็เหลียวอันสอมหมักอันนั้นนะ
เดียวเลี้ยงก็คือทุเรียน มายัง
หมักนู้นนี่สังอย่างจะเหลียวมี่อะไรสังวะ
<laughs> ขนุนนี่อะไรไม่รู้นะคะนี่เขาส่งของกันนะคะ
เออมันคล้ายๆกันนี่เส
เดียวเหลียงก็คือทุเรียนนะคะภาษา
เหลียวแหลง มันใช่ว่าสอมเสียงแล้วเนาะ
เออเนี่ยที่นี่เขาดำนาเสร็จแล้วนาน้องสุเขายังไม่ได้ดำเลยนะคะ
เหลียวแหลง
เออตั้งปูนขึ้นอย่างมากเลยว่าเหอะ เดียวเหลียงเดียวเหลียง
เฮ้ย ดินนำตัวได้ยังเขากับปุ๊สุดปุ๊สุดปุ๊สุด <laughs> กูเลยกูเลยก่อนมากูเลยยังปุ๊สุดเหมือนกี้เขาอะ
ยังเหมือน นี่นะคะ โอ้ นาที่ได้ แต่ก็มีแค่นิดเดียวนะที่ดำเนี่ย ส่วนนี้ก็ยังยังไม่ได้ดำเลยนะคะ
เฮ้ยอันนี้นิ่มเลยลันเตอร์แต่ว่านี่ออกอีกนึงดันออกเขียวลำลำนิดนึง
อย่างนั้น เอออันนี้เหมือนจะเพิ่งดำเมื่อวานนี้เอง อันนั้นนี่ตั้งแต่วันที่น้องสนกลับจากเชียงตุงอ่ะ นั่น
มันก็ว่าเนี่ยเที่ยวละ
นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ ดี ถ้าเฮ้ยอยากรู้ไหมว่าจะไปกักตัวที่ไหน ถ้าจะไปเมืองลาต้องไปกักตัวที่ไหนสามารถถามเขาได้นะคะนี่ไปถาม
อยู่ตั้งเดี๋ยว
พี่ทหารเขานะคะไปถามพี่ทหารเขาได้ว่า ถ้าเราถ้าเราอยากจะไปเมืองลาต้องไปกักตัวที่ไหนบ้าง แล้วเสีย
ทีมดีเขาที่แบก
เสียค่ากักตัวเท่าไหร่นะ
แบก จุกอยู่ที่ <laughs> มักเยอะมักยางกับหมด
ใช่ เราต้องแบบว่าไปเนี่ยเขาจะมียางอะยาง ยางล้อเหรอ อุ้ยพระอาทิตย์
สวยสวยตั้งนี้เดียว
สวยมาก พ่อกะกักตัวนี่กักที่นี่แน่นอนสิบเจ็ดวัน วันหนึ่งเจ็ดสิบยะ กักที่นี่เอากลมเด็กกักเก้าเมืองล่างอ่ะ
เมืองล่ามกับเขานะ
อ๋อกะ
ยาวลูกไก่ให้กันเลย
อ๋อเมืองล่างเราก็หาเหตุการณ์กันเนาะก็คือเรามากักตัวที่นี่สิบเจ็ดวันเนี่ยของเมื่อไหร่อะเนาะ
我出来两个没有，
บ่โทร เอาไปสางท่าที่เมืองกักตัวเนี่ยใครนี่มาเนี่ย
ไอ้มา ทุกคนเนี้ย
ฮะ
กูในมันกูเนี้ย
เออก่อนท่าที่เมืองเมืองล่างเตะอะ
ก็มาก็ไผ่เป็นมาห้าจะว่านั่งกับเรียน
เอาตัวนี้ด้วย อันนี้นี่เป็นส่งโค้ดถึงกี่โมงนี่
เวลาพูดนั่นน่ะ
เวลาเปิดเปิดเอาโค้ดเหรอ
อย่าขยับเอาเลยนอนนี่เลยนอนนี่ตี
อ่าเป็นหน้าตาใจดีก็น่าจะให้ฐานนี้เอา
มันจะเป็นน้ำตีกันเลย
เดี๋ยว
เอาเอา อาเดียนเนี่ย
เมื่อเขาเมื่อไหร่เหรอ
เอา เอาในการไง เดี๋ยว
กะอะไรวะ
เออ
ก็บอกสิว่าเนี่ยปิดโซ่เป็นไรก็เอาพยามาดีวะตุ่มมีพยาสั่งนะ
มีพระเจ้าคือเจ้าทุ่มนี้ก็เขาอยากทุไร เออพาพา
พาพี่โซ่มา
จะเอามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวที่เขามาอ่านเลย
เอาเอามาปันนี่นอนนะก่อนที่เขา มันย้ายหญิง
เฮ้ย
คือว่า คือว่ายังไงนะถามพี่เขาเขาเป็นคนที่เข้าเฝ้าด่านนี่นะเห็นไหมมามากับน้องสนนี่คือไม่ธรรมดาใช่ไหมสามารถคุยได้หยอกได้อะไรเงี้ยเออแบบมันยาแล้วก็แบบอืมอืมอะไรใส่ไปเลยนะคะอ่าก็ได้ถามว่าถ้าไปกักตัวกักตัวสิบเจ็ดวันวันละเจ็ดสิบหยวนก็คือเกือบวันละห้าร้อยนะเกือบประมาณสี่วันละสี่ร้อยสี่ร้อยบาทอ่าต้องกักตัวอยู่สิบเจ็ดวันถึงจะสามารถไปเมืองลาได้นะนี่คือเรามาถามไว้เนาะเผื่ออยากมีคนไปเมืองลาอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์สวยมากดูสิ
มันเนี่ยเมื่อยแล้วนะ
จ้า นี่เลยนะคะพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะ นี่อ่ะอันนี้ก็คือคนถ่ายรูปให้เรานะคะ <laughs> พอแล้วพอแล้วดูดูรูปน้องสายคำก่อน เอาเลยมากลับแล้ว ช่องทิพย์
ไป
ไป
เอ้าปวดหัวเตะย่างน้ำนะ
นี่ดูสิดูสิดูในกล้องนี่
เดินเยอะปวดหัว โอ้สวยมาก
พระอาทิตย์สวยมากเลยอ่ะ คือว่ายังไงนะ เมื่อกี้นะคะเขาให้น้องสีนวลไปถึงที่ที่เขาเรียกอะไรป้อมเหรอที่ป้อมที่เขานั่งเฝ้ากันนะคะอ่าเพราะว่าให้น้องสวนไปอ่านอะไรนะอ่านเขาเรียกกฎหมายเออมาเดี๋ยว เข้าไปอ่านกฎหมายนะคะ ไหนว่า เรียกกันเรียกกันหรอ เข้าไปอ่านกฎหมายนะคะเมื่อกี้เขาให้อนุญาตให้น้องสวนเข้าไปนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคืออะไรนะคะก็คือ กฎของ การส่งของนะคะการส่งของข้ามด่านนะคะซึ่งก็คือนี่ เวลาตอนเช้านะคะแปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ อ่าบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะนี่ก็ก็คือเวลาส่งของนะจะมีทั้งภาษาพม่า ภาษาอ่าหนังสือพม่าแล้วก็ไทยใหญ่แล้วก็จีนนะคะนี่ก็คือการส่งของนะคะการส่งของเวลาส่งของนะคะเมื่อกี้เขาให้น้องสนเข้าไปเนาะเข้าไปเนี่ย ถ่ายอ่านไปอ่านดูกฎหมายนะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ พระอาทิตย์สวยมากอ่ะดูสิ เนาะ นี่นะคะ ซึ่งก็อย่างที่น้องสนว่านะ
เอาตั้งไหนเนี่ย
เขาก็ได้มาคุยกับน้องสีนวลดีๆเนาะ เมื่อกี้ที่เห็นยืนแบบพูดพูดพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นหน้าน้องสีนวลก็คือน้องสนคุยกับพี่เขาเนาะที่เขาเฝ้าด่านถามว่าเออถ้าอยากจะไปเมืองลาต้องทำยังไงเขาว่าต้องไปกักตัวที่นู่นนะคะไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะคะว่าเขาชี้ไปทางนู้นก็คือ ฝ่ายเขาอะเออก็จะมารับเราเพื่อไปกักตัวนะคะหนึ่งวันละต้องเสียค่ากักตัวเจ็ดสิบหยวนก็คือสี่ร้อยบาทนะคะหนึ่งวันหนึ่งวัน สี่ร้อยบาทนะคะอ่าแล้วก็ กักตัวสิบเจ็ดวันนะคะแล้วก็ไปเมืองลาได้เลยนะคะก็ถ้าใครอยากจะไปก็มากักตัวได้นะคะนี่จ้ะทุกคนโอเคค่ะไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่มาเดิน ออกกำลังกายนะคะแล้วก็ได้มาสอบถามวิธี การไปเมืองลาระหว่างช่วงโควิดต้องทำยังไงนะคะ ก็ที่อย่างที่พี่เขาบอกกันเนาะกักตัวสิบเจ็ดวันก็เสียค่ากักตัวนะคะ วันละสี่ร้อยอันนี้แหละ ก็ได้มาถามข้อมูล อันนี้คือข้อมูลชัดเจนนะคะ ข้อมูลจริงๆ ไม่ได้อ้าง ไม่ได้แบบว่าอ้างอิงมาจากใครนะคะ มาถามด้วยตัวเองเมื่อกี้สดๆร้อนๆเองนะคะ นี่ ถ้ามีสาวๆคนไหนอยากจะไปทำงานที่เมืองลาอยากจะไปหาญาติพี่น้องที่เมืองลาอะไรก็สามารถสามารถมากักตัวได้นะคะ โอเคค่ะยังไงคลิปนี้น้องสนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องแบบวิ่งละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายค่ะ